ต่อจากนี้ไปเป็นการแสดงธรรมก่อนฉันเรื่อง เกิดอย่างไรให้เจริญโดยพ่อท่านสมณะโพธิรักษ์ประจำวันที่ 26 ตุลาคม 2531 ที่พุทธสถานปฐมอโศกขอเชิญท่านติดตามรับฟังได้ณ บัดนี้
เจริญธรรมทุกๆคน แล้วก็อาจจะได้ข้อคิดนะเมื่อได้ฟังได้อะไรแล้วก็คงได้ข้อคิด นอกจากได้ข้อคิดก็ที่ประทับใจก็คงประทับใจไอ้ที่เฉยๆก็คงเฉยๆแหละนะ ไม่มีปัญหาอะไร นะ ไอ้ความเฉยๆ นี่เป็นเรื่องที่น่าคิดมากนะคุณ คนเรานี่ปกติแล้ว ทุกอย่างมันไม่เที่ยงมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป กายกรรมวจีกรรมมโนกรรม ก็จะมีบทบาทการเกิดอยู่อย่างน้อยที่สุดนี่เราจะต้องคิดเห็นความจริงอย่างหนึ่ง คือคนเป็นๆนี่คือคนยังเกิดอยู่ เพราะฉะนั้นเมื่อเราเกิดอยู่เราก็ควรจะมีอะไรที่เกิดอยู่หรือเป็นอยู่ ความเป็นอยู่มันเป็นเนี่ยมันเป็นอยู่ความเป็นนั่นคือมีสภาพเจริญงอก สังขารสังเคราะห์อะไรอะไรที่เกิดอะไรขึ้นมาอยู่ความเกิดก็ควรจะเกิดในสิ่งที่จะเจริญ นอกจากเวลาตายก็คือตายเวลาพักหยุด ก็คือเวลาพักเวลาหยุด เวลาพักเวลาหยุดนั่นแหละคือเวลาอยู่เฉยๆ ลองฟังดีๆนะ ขณะที่คนเป็นๆในขณะที่มีกรรมกิริยา ตื่นอยู่ก็คือการเกิดอยู่ คนหลับ ก็คือคนพัก หรือคนไม่เกิด จะเรียกว่าตายน้อยก็ได้เรียกว่าตายน้อยคนพักหรือคนหลับคนนอนเนี่ยเรียกว่าตายน้อย ไม่เกิด เราก็รู้ว่าไม่เกิดพัก แต่นอกจากเวลาพักหรือเวลานอนเวลาตายน้อยเวลาหยุดอยู่เฉยๆ แล้วคือเวลาเกิดทั้งนั้น ที่อาตมาพูดเมื่อกี้นี้ว่าเรามาฟังธรรมมาฟังเวียนธรรมแล้วเสร็จแล้วเราก็เฉยๆ หรือไม่เนี่ยขณะนี้มาฟังธรรม เรามาวัด คนมาจากข้างนอกโดยซ้ำไปยิ่งตั้งอกตั้งใจมาฟังธรรมก็ฟังไปแล้วก็ ไม่ได้อะไรหรอกเฉยๆ จะเฉยๆเพราะเราเองฟังไม่รู้เรื่อง เราเฉยๆเพราะเราฟังไปแล้วเราก็เฉยๆไม่ได้ใส่ใจอะไรนักหนาเฉยๆ นั่นแหละคือเราเองเราทำผิดสัจจะ เพราะไม่ใช่เวลาเฉยๆไม่ใช่เวลาพัก ไม่ใช่เวลาตายน้อย ไม่ใช่เวลาหยุด ไม่ใช่เวลาตายจริงๆเป็นเวลาเกิด ความจริงเนี่ยเราเป็นเวลาเกิดด้วยซ้ำเป็นเวลาเจริญ เป็นเวลาควรจะมีอะไรก้าวหน้าพัฒนาขึ้นไม่ใช่เวลาพัก ที่จริงพักก็เป็นความเจริญอย่างหนึ่งในการพักเพื่อที่จะหมุนเวียนให้มันได้สัดส่วนความพักความเพียรมันก็เป็นความเจริญอย่างหนึ่งจะเอาแต่เกิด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 ไม่มีการพักเลยไม่ได้หรอกในโลกนะ ส่วนการตายจริงๆนะมันตายขาดช่วงไปช่วงหนึ่งซึ่งมันก็หยุด มันพักไปนานมันหยุดจังหวะอะไรอะไรไปเยอะนะ ที่อาตมาจะเน้นนี่จะเน้นการเกิด เน้นเรื่องสภาพเกิด ต้องทำความเข้าใจกับคำว่าเกิด เกิดตัวนี้จะแปลให้เจริญก็ต้องแปลว่าเจริญ เราจะให้อะไรเกิดเราจะให้ความเสียหายเกิด เราจะให้ความชั่วเกิดเราจะให้บาปเกิด เราจะให้อกุศลเกิดให้ทุจริตเกิด นั่นดีไหม ไม่ดีแน่ๆใช่ไหม เพราะเราก็จะต้องว่าเวลาจะให้อะไรมันเกิดก็ควรจะให้สิ่งที่มันเป็นกุศลเป็นสุจริตเป็นความเจริญ เป็นความมีประโยชน์คุณค่าอะไรก็แล้วแต่ ก็คงจะพอเข้าใจนะให้สิ่งนั้นสิมันเกิด เพราะแม้แต่เรามาฟังธรรมเราก็เฉยๆนี่แสดงว่าผู้นี้นี่ผิดสัจจะแล้วทำไม่ตรงสัจจะ ทำไม่เป็นคนเจริญ ทำอย่างที่เป็นคนไม่เจริญ เพราะเราจะต้องพยายามเสมอสัมมาวายามะสัมมาสติ เราจะต้องมีพยายามมีสติแล้วก็มีพยายามที่จะมีความ พยายามที่จะให้มันเจริญให้มันเกิดสัมมาให้มันเกิด ความตรัสรู้หรือว่าเกิดความเจริญในแง่ใดๆที่อันพึงควรเป็น เราก็จะต้องให้เป็น แม้ในจุดที่อาตมาเริ่มต้นเมื่อกี้ว่าแม้แต่แค่มานั่งฟังธรรม ถ้าฟังธรรมแล้วไม่ได้อะไรเลยนะนั่งไปแล้วก็ผ่านไปแล้วก็เฉยๆ เสียเวลาโดยเปล่าๆโดยซ้ำอุตส่าห์มานั่ง พักก็ไม่พักได้สนิทอะไรก็แค่นั้นเอง มันก็สูญเปล่าเรียกว่าโมฆะ สูญเปล่าไม่ได้เรื่องได้ราวอะไร เพราะเราจะมาคำนึงถึงจุดนี้ให้มากว่ากาละใดที่เราเป็นผู้ตื่นอยู่ พุทธะเนี่ยคำว่าตื่นเนี่ยเป็นประโยชน์นะคำว่าพุทธะเนี่ยตื่นเนี่ย ท่านไม่สอนเราเรื่องตายเรื่องดับเรื่องสายอย่างฤาษีเรื่องไปหยุดไปจบง่ายๆไปพักไปนิ่งเฉยๆอะไรอยู่เนี่ยท่านไม่ได้สอนอย่างนั้นเท่าไหร่หรอก ท่านให้เกิดนี่แหละหรือว่าท่านให้เป็นนี่แหละเป็นดีๆตื่นตื่นดีๆจึงได้ชื่อว่าพุทธะผู้ตื่นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแจ่มใสที่แปลเอาอรรถแปลเอาเนื้อหานะ แล้วเราจะเป็นผู้ตื่นที่จะต้องมีคุณค่ามีประโยชน์ได้รับการเจริญอยู่เสมอแม้แต่นั่งฟังธรรมก็ได้เกิดปัญญาเกิดเจโต จะพูดก็พูดเกิดสภาพเจริญ จะกระทำอะไรกายกรรม เป็นการสร้างการสรรอะไรก็ควรจะเป็นสิ่งที่จะเจริญ จึงจะดีนะ เมื่อกี้ญาติโยมมาจากประจีนมาถามว่าที่นี่ มีการเรียน ศึกษาหรือเปล่าบอกอ้าวศึกษาสิที่นี่เรียนกันแล้วนี่ก็กำลังเรียนนะเนี่ย กำลังอธิบายสาธยายสู่ฟัง เรียนที่นี่เรียนแต่ว่าที่นี่ไม่มีเรียนไปแล้วจะได้ประกาศนียบัตรจะได้ปริญญาจะได้นักธรรมตรีโทเอกที่นี่ไม่มีให้อะที่นี่ไม่ทำอะแต่เรียนรู้รู้ธรรมะ รู้นะรู้ไปปฏิบัติได้นะไปประพฤติปฏิบัติให้ตนเจริญเป็นอยู่สุขพ้นทุกข์ไปจริงๆเรียน ขอยืนยันว่าที่นี่มีการเรียนทีเดียวแหละ เรียนจนกระทั่งบางทีเด็กบางคนเกโรงเรียนนะเกห้องเรียน นะหลายคนนั่งในที่นี้เนี่ยเกือบจะทุกคนเคยเกห้องเรียนบางครั้งบางคนไม่ใช่บางครั้งหลายครั้ง นะบางคนบ่อยๆนะ เกห้องเรียนด้วยซ้ำมีเรียนที่จริงๆนี่มีเรียนมีเวลากำหนด เรียนกันมาตั้งแต่ตี 3:30เข้าห้องเรียนแล้วเคาะระฆังแล้ว นะมาก็มาถึงเจ้าวัดของเราเป็นปกติ ถึงเวลาเรียนเสร็จแล้วก็ไปทำงานทำงานก็คือการเรียน ของเราไม่ใช่เรียนแต่ตัวหนังสือไม่ใช่เรียนแต่พูดฟังกันเท่านั้นไม่แต่เรียนแต่อธิบาย ไปปฏิบัติทำจริงๆไปศึกษาให้มีโพชฌงค์เจ็ดให้มีโพธิปักขิยธรรมให้รู้จักสังวรสำรวม ให้เกิด ทานนามัยศีลมัยภาวนามัยให้เกิดจริงๆเกิดอปัจจยนามัยเกิดวยาวัจจมัยเกิด ปฏิทานามัยปัตตานุโมทนามัยเกิดจริงๆนะมัยนี่หมายความว่าอันเป็นเรา เราจะต้องเกิดผลเอานี้เป็นบุญบุญกิริยาวัตถุ เกิดธรรมสวนามัยเราก็เกิดธรรมเทศนามัย จนกระทั่งทิฏฐุชุกรรม คำว่าทิฏฐุชุกรรมไม่มีไมไม่มีมยัง อันตัวที่10เนี่ยไม่มีมยะนะ เทศนาไมเขาก็ยังไม่ธรรมเทศนาไม แต่ตัวสุดท้ายเนี่ยทิฏฐุชุกรรมเนี่ยมันเกิดทั้งถูกต้องเป็นความเห็นที่ ตรง ทิฏฐุชุ อุชุกับทิฏฐุเนี่ยแปลว่าความเห็นที่ตรง มีกรรม มีการกระทำที่ถูกตรงตามความเห็นที่ถูกตรง ทำได้มีบุญกิริยาวัตถุทั้ง9ข้อนั้นจริงๆแล้วมันจะเกิดตัวเกิดก็คือตัวข้อที่10นะไปปฏิบัติให้เกิดบุญ เพราะฉะนั้นไม่ใช่แต่ฟังพูดฟังเทศฟังบรรยายไปปฏิบัติกันถึงเวลาอย่าว่าแต่ธรรมดาเลยแม้แต่มาเย็นก็มีเวลาเย็นก็มีประกาศเอาละใครเสร็จแล้วพักผ่อนการงานอาบน้ำอาบท่ามาพักผ่อน มีวิดีโอให้ดู วิดีโอมีอนนไอ้นี่สารคดีบ้างมีเรื่องอะไรที่เซ็นเซอร์แล้วก็มาให้ดูบ้างก็เป็นการศึกษาอีกศึกษาจริงๆนะอย่างน้อยก็มีข้อหลักการหลักวิชาให้ปฏิบัติให้ทำให้ได้จริงๆสิเกิดอริยญาณทำการปฏิบัติอัดพลังกุศล ฝึกฝน โลกวิทูเพิ่มพหุสูตรอะไรให้ได้จริงๆสิ ฝึกถึงเวลาสมควรนอน 2 ทุ่ม 2 ทุ่มเศษประมาณนั้นก็แยกย้ายกันไปนอน นอนแล้วก็หมุนเวียนอีกอย่างเก่าตื่นเช้าขึ้นมาก็รู้เวลาหลับรู้เวลาตื่นตื่นขึ้นมาก็วนเวียนต่อไป มันก็มีกิจวัตรอยู่ตามปกติไม่เห็นมาลำบากลำบนอะไร ไม่มีคนนั้นคนนี้เข้ามาคอย คุม ไม่ให้ทำอย่างง้นแล้วเลิกอย่างนี้สั่งการเปลี่ยนแปลงโน่นนี่ไม่มีอะไรเลย ข้างนอกนะเหมือนกับยังอโศกนี่จะถูกควบคุมไปแล้ว ถูกทำลายไปแล้ว ถูกจัดการเรียบร้อยโรงเรียนจีนไปแล้วไม่มี นะ ไม่มี นี่แสดงว่าธรรมะคุ้มครองเรา เราเป็นไปได้อยู่อย่างเดิมอย่างปกติของเรานั้นเราบอกแล้วว่าเราไม่มีอิทธิพลลาภยศสรรเสริญอำนาจโลกไม่มีเลย แต่มันก็อยู่ได้เพราะเขาก็ได้แต่พยายามที่จะส่งเสียงอย่างงนแล้วเขาก็ต่อสู้กันเอง ในสังคมนั่นแหละบทบาทของเขาต่อสู้กันเอง เขาไม่ได้มารุกรานเราเขาไม่ได้มาระรานข้างในทำโป๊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 อยู่ข้างนอกนั่นนะ อยู่ข้างนอกใครก็ได้ทั้งนั้นนะแม้เราอยู่ข้างในเลยยังได้เลยได้ยินเสียงได้รับไอ้หนังสือหนังหาใบปลิวไอ้นนไอ้นี่อู้สารพัดเขาลงทุนกันไม่ใช่น้อยๆหลายล้านบาทนะ หลายล้านบาทนะเนี่ยหนังสือหนังหาสื่อสารไอ้อุปกรณ์อะไรที่เขาจะถล่มทลายสันติอโศกกันอีงวดนี้ นับตั้งแต่ เริ่มต้นถล่มทลายมาตั้งแต่หาเสียงเลือกตั้งมาจนกระทั่งติดต่อมาจนถึงวันนี้นี่นะหลายล้านบาทนะเขาลงทุนกันไปเนี่ย แต่เราก็อยู่ได้อย่างที่กล่าวแล้วสรุปให้ฟัง เราอยู่ได้เพราะธรรมะคุ้มครองเราเราไม่ได้ไประรานอะไรเขาเราไม่ได้ไปวิ่งหนีด้วยนะเราไม่ได้กลัวลานต้องวิ่งหนีต้องหลบเลี่ยง โอ้ต้อง ถดถอยอะไรไปไม่นะเราไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะ เราไม่ได้วิ่งหนีนะ แต่เราก็อยู่ได้ เป็นไปอยู่อย่างปกติ ดีกว่านั้นด้วยเราก็ได้ค้นคิดอย่างที่ท่านติควิโรเมื่อวานนี้ก็พูดไปแล้วตั้งแต่เวียนธรรม ท่านบอกว่าโอ้ก็ดีนะเขามาทำอย่างนี้เราเองเราก็ยังได้ค้นคว้าได้ติดตามเราไม่เคยรู้ก็ได้รู้เพิ่มเติมมันยิ่งแน่ใจมันยิ่งเห็นจริงมันยิ่งเสริมให้เราได้รับประโยชน์เจริญไปข้างหน้าซะอีกด้วยซ้ำ เราก็ต้องทำหนังสือที่มันไม่ควรจะต้องได้ออกตอนนี้อ้อตอนนี้มันเหมาะสมกับเหตุการณ์นะมีองค์ประกอบได้ออกซะอีกเนี่ย เอาไปเผยแพร่ยืนยันกับเขาหนักขึ้นไป ถ้าอยู่ดีๆแล้วจะหาว่าอวดแต่ตอนนี้ออกไม่ใช่อวดซะแล้วกลับกลายเป็นเรื่องดีซะอีกเอ๊ะเหตุการณ์อย่างนี้อาตมาว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ใช่ว่าของไม่ดีหรอกมันของดีนะ เนี่ยอย่างนี้เป็นต้น ลักษณะต่างๆพวกนี้เนี่ยมันเกิดจริงเป็นจริงซึ่งเราจะต้องมีปัญญารู้ว่ามันเจริญหรือมันไม่เจริญ อาตมาก็มองเห็นว่าอโศกนี่ยิ่งเจริญขึ้น เนี่ยยิ่งเจริญขึ้นตอนนี้นะ มันมีอะไรอะไรเกิดอย่างเงี้ยมันยิ่งเจริญมันยิ่งมีน้ำหนักน้ำเนื้ออะไรเขี่ยวคนเข้า ไอ้สิ่งที่ไม่จริงก็เห็นชัดเจนว่าไม่จริงไอ้สิ่งที่จริงก็เห็นจริงแน่แน่นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น เป็นสภาพที่สมบูรณ์ขึ้นเจริญขึ้นครบถ้วนขึ้นเป็นเนื้อเป็นตัวขึ้น แข็งแรงมั่นคงขึ้น ก็ลองสังเกตดูตัวเองก็ได้นะบางคนจะเห็นได้ว่ามันยิ่งแน่ใจ มันยิ่งเห็นจริงมันยิ่งมีสิ่งที่ยืนยันมีสภาวะปรากฏ มันยิ่งชัดยิ่งเจน ส่วนผู้ที่ไม่เห็นผู้ที่ยังปัญญาไม่ดีผู้ที่ยังไม่ค่อยเป็นเนื้อเป็นตัวอะไรนักหนาไม่ใช่เนื้อหาสาระตัวแท้แน่นอนเอ็นเอ็นเอียงเอียงกระร่องกระแร่งบางทีก็หลุดร่วงไปมันก็เหมือนการคัดส่วนที่มันไม่ใช่มันก็จะออกส่วนที่มันใช่มันก็จะยิ่งแน่น แน่นแน่นเข้าเหมือนกับต้นไม้ที่อาตมาเคยอธิบายไอ้ตัวที่จะเข้าไปเป็นแก่นมันก็จะ ยิ่งเข้าไปแน่นไปรวมเป็นหนึ่งเดียวเป็นแก่นแก่นแก่นแล้วแก่นก็จะโตขึ้นส่วนไอ้ที่ไม่ใช่ก็จุดขจัดออกขจัดออกสารมันจะเป็นอย่างนั้นน่ะมันจะสังเคราะห์กันไปสารที่ไม่ใช่มันก็จะออกมาเป็นเปลือก เป็นเปลือกเสร็จแล้วก็ร่วงปลิออกมามันเป็นเปลือกทิ้งออกไป ร่วงโรยทิ้งไอ้ส่วนที่จะสังเคราะห์ออกของแท้เข้าไปก็เป็นแก่นนะจะเป็นแก่นอะไรก็เป็นแก่นชนิดนั้นน่ะของมันเองเป็นเนื้อแท้นะแก่นไม้ชนิดไหนมันก็จะแข็งมันก็จะเหนียวมันก็จะมีสภาพของมันแต่ละอันแต่ละอย่างยืนยัน ตัวที่จะ แข็งแรงของมันอยู่ สิ่งที่มีแก่นมันก็จะเป็นแก่นอย่างนั้น ไม่ใช่ว่ามันจะได้แต่แก่นอย่างเดียวมันก็จัดสิ่งที่ไม่ใช่แก่นออกด้วย สารอย่างนึงที่จะแน่นเข้ามันก็จะต้องขจัดสิ่งที่มันไม่ใช่นั้นออกไปเสมอ มันจะเป็นอย่างนั้นเสมอเลยแน่นมันก็คือสิ่งที่มันจะต้องเอาสิ่งที่มันทำให้ไม่เกิดความไม่แน่นนั่นแหละออกมา อะไรล่ะที่เป็นตัวเจือตัวผสมอยู่ที่ไม่ใช่ตัวมันจริงมันไม่ใช่ทำให้แน่นมันไม่ใช่เนื้อแท้มันก็จะขจัดสิ่งที่ไม่แท้ออกมาความแท้ก็จะเข้าไปชิดกันเข้าไปอีก ผนึกกันเข้าไปอีกนี่เป็นลักษณะที่อธิบายได้ นะเป็นเรื่องจริงอย่างนั้นเลยนะ นามธรรมเหมือนกัน สัจจะที่เราจะเห็น มันจะมีความรู้สึกจิตมันจะเกิดเจโต จะเกิดจิตนะเกิดจิตเองนี่แหละเป็น แล้วญาณปัญญาก็จะเห็น อย่างที่อาตมาพูดนี่พูดอธิบายให้รู้ให้เข้าใจคุณก็จะเห็นของจริงว่าเป็นอย่างนั้นตัวจริงมันก็จะแน่นเข้าจริง มันจะมั่นคงแข็งแรงจริงเพราะคำว่าสมาธิตั้งมั่น แข็งแรงพลังอินทรีย์พละนี่เป็นอำนาจเป็นพลังมันก็คือสภาพพวกนี้นะมันผนึกเข้าผนึกเข้าเราปฏิบัติโพธิปักขิยธรรม มีสติปัฏฐานสี่สมปัฏฐานสี่อิทธิบาทสี่ก็สั่งสมขึ้นเป็นอินทรีย์ห้าพละห้าแน่นเข้าศรัทธาก็แน่นเข้าแน่นเข้า เกิดจริงๆนะไม่ใช่ปากพูดนะ เกิดสภาพผู้ใดมีก็ศรัทธาจริงศรัทธาแน่นเข้าเมื่อมันเกิดความเจริญ เมื่อมันเจริญแทนมันก็จะศรัทธาโอ้นี่จริงนะไม่ใช่ศรัทธางมงายด้วยศรัทธาที่จะมีเห็นเหตุเห็นผลมีปัญญาสอดส่องมีญาณทัศนวิเศษเกิดปัญญาปัญญินทรีย์ปัญญาผลหรือเกิดญาณทัศนะหรือเกิดวิปัสสนาญาณเห็นเลยนะไม่ใช่เห็นลูกตาเห็นนะญาณมันเห็นมันเห็นอาการลิงคนิมิตเห็นสัจจะ สาระนั้นๆเห็นจริงๆเลยว่าอ๋อมันก็เกิดเพิ่มเป็นสัตทินรีย์เพิ่มเป็นสัตวิริยินทรีย์เมื่อมันเห็นดีอย่างอาตมาเคยยกตัวอย่างมาเราไป หาเพชรหาพลอย พอไปเจอเข้าก็โอ้ยิ่งขยันหมั่นเพียรยิ่งเห็นกองเพชรอยู่ต่อหน้ายิ่ง เดินมาเหนื่อยๆแทบตายเลยพอมาถึงพับหายเหนื่อยเลยวิ่งก็ใส่เลย ทำแล้วจนกระทั่ง มันยังไม่หมดหรือว่ายังทำได้ประโยชน์อยู่อีก คุณก็ ไม่มีเหน็ดมีเหนื่อยก็แม้มันจะเหนื่อยด้วยสรีระแล้วมันก็ยังขยันหมั่นเพียรเพิ่มขึ้นอีกวิริยินทรีย์มันเพิ่ม นะมันเกิดจริงๆนะนี่มันเป็นตัวจริงของมันจะเกิดสนับสนุนอย่างนั้นอินทรีย์เพิ่มขึ้นทุกอย่าง นะศรัทธาก็เพิ่มเป็นอินทรีย์วิริยะความเพียรก็เพิ่มสติก็เพิ่มมันยิ่งมีสติดูโอ้ยิ่งตรวจใหญ่เลยกองเพชรเลยโอ้ยไหนอยู่ตรงไหนบ้างหาใหญ่เลยนะแต่ก่อนไม่ตื่น เบอร์มาหลับๆหรือไม่ตื่นไม่ตื่นเต้นอะไรพอเจอโอ้ ตื่นใหญ่เลยนะหาใหญ่เลยยิ่งรวบรวมใหญ่เลยเพราะมันมีเนื้อหามันมีสาระสัจจะมันมีของจริง แล้วคุณก็ได้เมื่อได้เข้าไปมันก็จะเป็นสมาธินทรีย์ตั้งมั่นแข็งแรง เหมือนที่อาตมาอธิบายถึงแก่นมันเนี่ยมันจะแข็งแรงตั้งมั่นก็ผนึกมั่นปัญญาปัญญินทรีย์ก็ยิ่งจะเป็นปัญญาปัญญินทรีย์ปัญญาผลหรือเป็นญาณทัศนะที่ยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น มันยิ่งเห็นความจริงนั้นชัดชัดชัดแน่แน่มีเหตุมีผลมีเหลี่ยมมีมุม มีรายละเอียดอะไรต่างๆนานาแวดล้อมยิ่ง เสริมหนุนให้ศรัทธาก็ยิ่งสูงขึ้นปัญญาก็ยิ่งชัดเจนขึ้นไม่ใช่งมงายไม่ใช่ศรัทธาที่ไม่รู้ไม่เห็นศรัทธาที่ได้แต่เขามาบอกมาพูดแล้วก็ศรัทธาดื้อๆไปไม่มีเหตุไม่มีปัจจัย ศรัทธาอย่างมีเหตุมีปัจจัยมีเหตุมีผล เนี่ยอินทรีย์ก็เกิดขึ้นสูงขึ้นไปเรื่อยเป็นอำนาจเป็นความแข็งแรงเป็นความตั้งมั่นเป็นความผนึกแน่น เป็นพละกำลัง เป็นอินทรีย์ห้าแล้วก็เป็นพละห้า ตั้งขึ้นไปจริงๆนี่คือสัจจะ สัจจะที่มันจะเกิด แท้ๆเลย นะเราก็ยิ่งเดินโพชฌงค์เจ็ดโพชฌงค์เจ็ดก็ยิ่งจะเก่งคุณก็จะเป็นผู้ที่มีความชำนาญในโพชฌงค์เจ็ดยิ่งขึ้นหรือชำนาญในโพธิปักขิยธรรม37นี่แหละยิ่งขึ้น จะชำนาญยิ่งขึ้นโพชฌงค์เจ็ดก็ยิ่งดีขึ้นคุณก็ยิ่งจะปฏิบัติเป็นมรรคังคะเป็นมรรคองค์แปดยิ่งปฏิบัติก็ยิ่งเป็นปฏิบัติมรรคเป็น นะยิ่งปฏิบัติมรรคนี่เป็นยิ่งขึ้นเลยทิฏฐิก็ยิ่งสูงขึ้นเป็นญาณเป็น ปัญญาปัญญินทรีย์ปัญญาผลนั่นแหละเป็นญาณทัศนวิเศษนะยิ่งเจริญขึ้น นะ ญาณก็ยิ่งเจริญขึ้นหรือทิฏฐิก็เจริญขึ้นเมื่อทิฏฐิเป็นประธานเจริญขึ้นยิ่งลึกซึ้งขึ้น สติสัมมาสติสัมมาวายามะซึ่งจะเป็นตัวห้อมล้อมสัมมาทิฏฐิปฏิบัติเนี่ยมันก็ยิ่งจะช่วยหนุนพยายามดีขึ้นพยายามคล่องแคล่วเป็นมุทุภูเต ทำอะไรอะไรยิ่งดีขึ้นมีสติก็ยิ่งสติมันเป็นอินทรีย์พละอยู่แล้วสติมันก็จะเจริญอยู่ดีเพิ่มขึ้น สังกัปปะวาจากัมมันตะอาชีวะก็ยิ่งจะเป็นมรรคที่เจริญได้อย่างดีได้อย่างสูง ได้อย่างเป็น เทวดาชนิด เป็นอุบัติเทพเป็นวิสุทธิเทพที่สูงส่งสูงส่งสูงส่งขึ้นตามจริง ขึ้นตามความจริง สมาธิก็เป็นสัมมาสมาธิที่ยิ่ง เป็นอธิศีลอธิจิตอธิปัญญาเป็นความเจริญของอธิทั้งหลาย นะ ญาณก็ยิ่งสูงเข้าไปหานิพพานเข้าไปหาความเป็นอรหัตผล แน่นอน เพราะโพชฌงค์เจ็ดก็ยิ่งเจริญมรรคองค์แปดก็ยิ่งเจริญสอดซ้อนกันขึ้นไปหาสติปัฏฐานสี่เพราะสติยิ่งเจริญสติปัฏฐานสี่ก็ยิ่งมีญาณมีปัญญาเข้าใจคำว่ากาย พิจารณากายในกายกายนอกกายพิจารณาเวทนาในเวทนานอกพิจารณาจิตในจิตพิจารณาธรรมในธรรมมันก็ยิ่งเจริญยิ่งขึ้นจริงๆเลยสมปัฏฐานก็ยิ่งเชี่ยวชาญยิ่งกว่าจอมยุทธ ตัวปฏิบัติแทนเนี่ยสมปัฏฐานยิ่งกว่าจอมยุทธสังวรประธานประหารประธานก็ยิ่งเด็ดเดี่ยว ไม่ต้องอะไรมากเลยเนี่ยเขาจะต่อให้ คนมีอาวุธ จอมยุทธ ฝ่ามือเดียวนะอะไรอย่างนี้เป็นต้นฝ่ามือพระอรหันต์ ฝ่ามืออรหันต์เป็นได้จริงๆนะแต่ต้องเข้าใจนะที่อาตมาพูดนี่มันไม่เหมือนหนัง ใน ทางด้านกายกรรมนะไม่ใช่เอาฝ่ามือไปซัดเขาอย่างนั้นหรอกแต่เป็นฝ่ามือธรรมะนะ ที่จะซัดกิเลส ฝ่ามือธรรมะที่จะซัดกิเลสยิ่งเชี่ยวชาญยิ่งขึ้นเป็นจอมยุทธที่เก่งขึ้นจริงๆนั่นเรียกว่าสมปทานสี่ก็เจริญขึ้นจริงๆมีสังวรประทานปหานประทานภาวนาประทานอนุรักขณาประทาน สอดซ้อนเจริญยิ่มยอดขึ้นอิทธิบาทมันก็เป็นตัวฤทธิ์ตัวเดชอิทธินี่แปลว่าฤทธิ์ เป็นฤทธิ์เป็นเดชมีความยินดีจริงๆเลยนะมันยิ่งใจเนี่ยมันเบิกบานยินดีมันเข้าไปหาพุทธะ เป็นความเบิกบานยินดี ไม่มีจะหม่นจะมองจะเศร้าจะสร้อยน้อยลงอึดอัดขัดเคืองก็น้อยลงมีแต่ใจโปร่งเบิกบานสบายสบายไม่ต้องร้องเพลงในเบิร์ดเลย นะสบาย สบายจริงๆมันเป็นพุทธะที่แท้มีฉันทะวิริยะยินดี เห็นคนทุกข์ก็ เมตตาเกื้อกูลเขาควรจะทำอย่างไรก็ทำจริงๆยินดีในสิ่งที่จะเจริญขึ้นสิ่งที่ไม่เจริญก็ไม่หดหู่ก็รู้ความจริงว่าเขาไม่ดี เราก็พยายามที่จะช่วยเขาเกื้อกูลเขามีพลังที่จะมีเมตตามีพลังที่จะประสงค์จะช่วยเขาอยากช่วยเขา ไม่ใช่เป็นคนเหนื่อย อย่างที่พูดแต่ต้นแล้วเป็นคนเฉยๆ นั่งฟังธรรมก็ได้แต่เฉยๆเห็นเขาทำงานก็เฉยๆตกลงแล้วไม่ต้องเดินไปช่วยเขาหรอกยืนมันอยู่เฉยๆอย่างนั้นน่ะเหรอ พระพุทธเจ้าเขาทำไมสอนอย่างนี้มันมีใจที่อยากช่วยเขานะเห็นดี เมตตานี่คือจิตใจอยากจะช่วยให้คน พ้นทุกข์กรุณาลงมือช่วย มุทิตายินดีในเมื่อได้ช่วยเขาได้พ้นทุกข์สำเร็จ อุเบกขาจิตเราก็สมบูรณ์วางเฉยไม่ติดยึดแม้จะได้ช่วยแม้จะได้ทำดี เกื้อกูลเป็นบุญเป็นกุศลแล้วก็ไม่หลงในบุญไม่ได้ยึดบุญเป็นของเรา ไม่ได้ติดดียึดดีเป็นของเรามันสูงเป็นอย่างนั้นเราก็เป็นพระเจ้าหรือเป็นพรหมวิหาร มีพรหมคุณ นะ มี พรหมัญญาเกิดสภาพพวกนี้จริง เจริญงอกงามไปเรื่อยๆตลอดไป นี่เป็นสิ่งที่ เราเองเรากำลังศึกษาฝึกฝนจะเป็นคนดังที่อาตมากล่าวนี่จริง ทุกวันนี้เราจะต้องพิสูจน์นะ เพราะมันไม่มีใครพิสูจน์มันน้อยเหลือเกิน มันไม่มีใครยอมพิสูจน์กันพิสูจน์มันก็เขาก็พยายามจะพิสูจน์กันแต่ว่ามันไม่ถูกทางเราพูดอย่างนี้เราก็หาว่าเรานี่ถูกอยู่คนเดียวที่อื่นผิดหมด เราก็ไม่ได้เคยว่าคนอื่นผิดหมดนะเราก็ว่าอันไหนถูกของเขาเจ้านั้นเจ้านี้ที่ดีเราก็เคารพนับถือบูชากันอยู่ นับถือในส่วนดีของเขาที่ดีที่มีแต่ละเจ้าเท่าที่เราจริงใจนะว่าเราเห็นจริงๆว่าคนนี้ดีอันนี้ไม่ดีเราก็เห็นว่าไม่ดีตามความจริงไม่ได้ไปแกล้งกล่าวร้ายกล่าวเสียอะไรไม่ได้ใส่ความใส่ใครอะไร เราโง่หรือฉลาดเราก็มีเท่านี้แหละเราก็เห็นว่านี้ดีจริงๆเราก็ส่งเสริมเราก็เอาด้วย ไม่ได้หมายความว่าเราไปตีทิ้งซะทั้งหมด แต่เขาก็ว่าประชดประชันแดกดันเราว่าแต่ไปว่าคนอื่นก็ต่ำต้อยเสียหายหมดดีอยู่คนเดียวเก่งอยู่คนเดียวอวดอ้างแต่ตัวแต่ตนข่มคนอื่นไปหมด เขาพูดรุนแรงมากนะเขาใส่ความเรามากเราก็ว่าไปอันไหนที่มันดูมากไปเราก็ลดบ้างนะไปว่าเขามากนักตอนนี้เขารู้สึกเขาอย่างนั้นมากแล้วเราก็เบาๆตอนไหนเขายินดีที่จะให้เราว่าได้ ติเตียนเขาได้เต็มที่เราก็ค่อยว่าเต็มที่ตอนนี้เขายังไม่อยากให้ติเตียนเขาเราก็หันมาติเตียนพวกเราเอง มาว่าพวกเราที่ยินดีที่ให้ติเตียนกันได้ก็ติเตียนกันไปแก้ไขกันไปปรับปรุงส่วนเสีย แต่การติเตียนนี่คือการปรับปรุงส่วนเสียส่วนไม่ดีส่วนไม่เจริญ ส่วนไหนดีแล้วก็รักษาไว้ให้แข็งแรงให้มันเจริญยิ่งขึ้น สังคมเห็นเราอยู่รู้เราอยู่ อย่าพึงท้อแท้เราเองดูเหมือนเราไม่ได้อะไรคนที่ชินชาเนี่ยอยู่ข้างในนี้แล้วรู้สึกว่าเราเหมือนไม่เจริญ ตรวจตราดีๆนะอย่าเผลอไผลมันชินชาแล้วมันเหมือนไม่เจริญเหมือนกับพ่อแม่เลี้ยงลูกเนี่ย ไปแต่ละวันแต่ละคืนไปไม่ค่อยรู้เท่าไหร่หรอกว่าลูกเรามันโต คนอื่นที่เขาไม่ค่อยเจอ ปีหนึ่งค่อยมาพบทีนึง5 ปีค่อยมาพบทีนึงเขามาเห็นไอ้เด็กเป็นลูกเราเนี่ยนะบอกโอ้โห เจ้าออสนี่โตขนาดนี้แล้วเหรอ มันโตไม่รู้ตัว แต่เจ้าพ่อแม่เนี่ยบอกโตอะไร มันยังดื้ออยู่อย่างเก่าแล้วด่ามันอยู่ทุกวันนี่แหละมันไม่โตแต่อะไรหรอกมันไม่รู้สึกว่าโตหรอกเราอยู่ด้วยกันเนี่ยเราไม่รู้สึกว่าเราเจริญเท่าไหร่ โดยเฉพาะยิ่งตัวเราเองเนี่ยเราชินชาเราจะไม่รู้สึกว่าเราโตเราจะไม่รู้สึกว่าเราเจริญ นี่อย่าเผินนะ ต้องรู้ว่าเราเจริญอะไรให้แท้ๆชัดๆแล้วอย่าหลงตัวเราไม่เจริญก็หลงว่าเจริญอีกล่ะ ต้องบอกให้ทุกมุมอ่ะ เราจะรู้ไม่ชินชาเกินไปเราจะรู้ว่าเราเจริญนะ เราจะเข้าใจว่าเรามีส่วนดีส่วนได้ เราจะแปลกใจอยู่นิดนึงไหมว่า คนข้างนอกนี่เขาเข้ามาที่นี่เขาจะรู้สึกโอ้โหที่นี่สงบน่าอยู่นะบางทีเราไม่รู้สึกสงบเท่าไหร่หรอกเราก็อย่างนี้แหละมันก็อย่างนี้แหละ แต่ข้างนอกเข้ามานี่เขาแปลกเลยนะ เขาต้องอุทานนะโอ้โห สงบดีจังนะ เราก็เฉยๆที่จริงนะเขา ทักอย่างเขาตื่นใจนะเขาทักอย่างโอ้โหน่าอยู่จังสงบจังเลย มันก็ดีแล้วอ่ะ แต่เขาเพิ่งมาสัมผัส เขาแปลกนะโอ้ไม่เคยเห็นนี่ไม่นั้นไม่รู้สึกอย่างนี้มีนี่มันมีอย่างนี้ด้วยเหรอที่จริงนะเรามีมาตั้งนานแล้วเราก็ชินช้าชามันเฉยๆ เหรอ ไม่ตื่นเต้นอะไรหรอก ก็เหมือนกันกับเราเองเราไม่แปลกว่าเราเองเราได้เรามีเราเป็นแต่คนอื่นเขาแปลกนะเขาไม่ได้อย่างนี้เขาไม่ได้มีอย่างนี้ เขาไม่ได้เจริญอย่างที่เราเจริญนี่หรอก พูดอย่างนี้ไม่ใช่ว่ามาชมกันส่งท้ายวันออกพรรษานะ อย่าเหลิงนะ ต้องเตือนไว้ไม่ได้พวกเราเนี่ยติดปีกไม่ได้ติดปีกพับก็ต้องผูกเชือกด้วย ไม่งั้นเราลอยไปแล้วหลุดไปเลย ลอยติดลมบนไปจับไม่ได้เป็นว่าวขาดไปเลยไม่ได้ติดปีกก็ต้องติดเชือกด้วย นะต้องเตือนไว้เสมอนะ ให้เรารู้ความจริงถ้าไม่รู้แล้วมันก็ไม่ชัดเราได้ดีเราก็ไม่รู้ดีเราได้มากเราก็ไม่รู้มาก มันก็งมงายตายได้ก็ต้องรู้ว่าได้ นะมากก็ต้องรู้ว่ามากแต่อย่าหลงตัวจะมากแล้วมันจบหรือยังล่ะมันดีหรือยังแม้จะได้มากจนเป็นอรหัตผลเป็นพระอรหันต์เจ้าก็ไม่ต้องหลงตัวคุณจะเป็นพระอรหันต์เจ้าได้ก็เพราะคุณต้องรู้ความจริงตามความเป็นจริงไม่ได้หลงตัวหลงตนไม่ได้เลิงลอยอะไรไม่ได้มีกิเลสมานะฟูฟองอะไรจริงๆคุณถึงจะเป็นได้ เนี่ยมันก็ต้องเรียนรู้ความจริงพวกนี้นะ เพราะฉะนั้นที่พูดนี้ให้พวกคุณได้รู้อาตมาเองตอนหลังๆมานี้เนี่ยรู้สึกว่าจะชมเชยพวกเรามากไปหน่อยแล้วนะ แต่ก่อนนี่มีแต่ ว่าแต่ติแต่เตียนคม ไม่เคยชมอะไรให้ชื่นใจเลยทุกวันนี้แล้วพอรู้สึกว่าชมเชยมากๆหน่อยรู้สึกเราก็จะ เราก็ดีแล้วละแล้วก็เลยกลายเป็นคนเฉื่อยกลายเป็นคน ชักจะร่ำรวยแล้วเลยไม่ขยันหมั่นเพียรไม่บุกบั่นไม่มานะอุตสาหะ นะ
พ่อเคยชมเชยคนไหนคนนั้นตกลวงไปเลย
นั่น เคยชมเชยคนไหนตกดวงพูดอย่างนี้ จะไปถือเอาเป็นจริงได้ยังไง นะ เลยจะได้เลยชาตินี้ได้ชมใครไม่ได้เลยชมคนไหนจะตกร่วง อย่างนั้นน่ะเหรอ ไม่ใช่หรอกแม่พูดอย่างนี้คนที่ถูกชมก็เสียใจตายเลยสิ กลัวตายเลยบอกอุ้ยมาชมมันเดี๋ยวตกร่วงเลยตายพอดีเลยไม่ใช่แม่พูดซะอย่างนี้เสียหายหมด นะเอาละวันนี้ได้เทศนานะได้แนะนำอะไรแต่ที่เป็นสัจจะทั้งนอกและในเอามาผนวกกันแล้วก็บรรยายสู่ฟังในวัน